สังคมทุกวันนี้ที่มีผู้คนหลากหลายความคิด ได้ก่อเกิดอาวุธที่มีอานุภาพร้ายแรงมาก อาวุธนั้นไม่ได้ทำลายร่างกายให้คุณเจ็บปวด แต่มันทำลายความสุขของเรา ทำให้เรารู้สึกท้อแท้หมดหวัง
ได้เงินมาจากไหนก็ไม่รู้เนาะ
และบางครั้ง อานุภาพของมันทำลายล้างไปถึงชีวิต
แพงนะคราวเนี้ย
คุณคิดว่าอาวุธนั้นคืออะไร แล้วเราควรทำยังไง
เอาเงินมาจากไหนก็ไม่รู้
เพื่อป้องกันตัวเองจากมัน
จะเอามาจากไหนล่ะ ก็รู้ๆอยู่ใช่ไหม
ใช่เราก็ว่างั้นแหละ
รู้กัน
อุ๊ยคุณพัด คุณพัด
ฉันไม่ได้ทำ
คุณพัด คุณพัด คุณพัดอยู่ก่อนครับ คุณพัด คุณพัด สัมผัสพิเศษ ทำให้ผมเห็นภาพผู้หญิงคนนี้ถูกรถชน แต่ผมกลับช่วยชีวิตเขาไม่ได้ สัมผัสพิเศษต้องการอะไรจากผม
เติม ไม่ต้องไปเครียดเรื่องคุณพัดหรอกนะที่ช่วยชีวิตเขาไม่ได้ ที่ช่วยชีวิตเขาไม่ได้ก็ต้องเป็นเพราะว่า เติมกับคุณพัดไม่ได้ทำบุญร่วมกันมา
แต่ผมสงสัยอยู่อย่างหนึ่งนะครับ ทำไมสัมผัสพิเศษของผมถึงต้องให้ผมเห็นเรื่องราวของคุณพัด
เขาก็คงอยากจะให้ช่วยเหลือเรื่องอื่นๆมั้ง มีอะไรอ่ะ
ผมรู้แล้วครับ ว่าวิญญาณคุณพัดต้องการให้ผมช่วยอะไร
เฮ้ย โอ้ยมาไม่ให้ซุ้มให้เสียงตกใจหมด
โทษทีแก พอดีเย็นเนี้ยฉันจะมาถามแกว่าแกจะไปงานศพพันหรือเปล่า พอดีฉันจะไปด้วยอ่ะ
ไปดิพัดมาตายปุบปับอย่างเงี้ย ยังไม่ทันได้ล่ำลากันเลย ฉันตั้งใจว่าจะไปขออโหสิกรรมกับพัดอะ เดี๋ยวไปเลยก็แล้วกันนะไป
ไป
กูไม่ให้อภัยมึง ฮะ
คุณพัดโดนรถชนตาย แล้วคุณมะนาวก็ไม่ได้เป็นคนขับรถคันนั้นซะหน่อย แต่วิญญาณคุณพัดอาฆาตแค้นคุณมะนาว แก้วว่าเรื่องเนี้ย สองคนนี้ต้องเคยมีปัญหาอะไรกันมาก่อน
ปัญหา น่าจะเป็นปัญหาที่หนักมากด้วยนะครับ เพราะตอนที่ผมเจอคุณพัด ผมเห็นเธอร้องไห้ แล้วเธอก็พูดว่า ฉันไม่ได้ทำ
ฉันไม่ได้ทำ ถ้าเรารู้ว่าฉันไม่ได้ทำหมายถึงเรื่องอะไร เราก็จะรู้ต่อไปว่า ทำไมคุณพัดถึงได้แค้นคุณมะนาว
ใช่ใช่ใช่
พัดตายไปแล้วเรื่องนี้ใครจะรับผิดชอบ
อย่าพึ่งสิ พัดอาจจะไม่ได้ทำก็ได้นะ
ถ้าไม่ได้ทำอ่ะแล้วเวรกรรมจะตามสนองเร็วขนาดนี้หรอ พวกเธอรู้ป่ะ ว่าตอนที่พัดถูกรถชนน่ะ รถอะทับตรงมือพัดพอดีเลยนะ สงสัยจะเป็นมือข้างที่หยิบเอาเงินคนอื่นไปอ่ะ
คุณพัด คุณพัดชี้เข้าไปในร้านนี้ครับ
แล้วเขาพาเรามาที่นี่ทำไมอ่ะ
แกมานี่เลย ไปให้พ้นไปให้พ้นจากร้านฉันเลย
เฮ้ย
คุณป้าคะ
นี่
ค่อยๆพูดกันสิคะทำไมต้องใช้ความรุนแรงกับเด็กด้วย
เด็กเหลือขอแบบเนี้ยพูดไปมันก็ไม่รู้เรื่องหรอก มาขโมยของได้ทุกวี่ทุกวัน อย่าให้ฉันเจอแกอีกทีนึงนะ จะแจ้งตำรวจจับ
เดี๋ยวค่ะเอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวฉันซื้อขนมให้น้องเขาเอง ไม่ต้องทอนนะคะถือว่าเป็นค่าขนมที่น้องเคยหยิบไป
ก็ได้ นี่แกยังดีนะน้องฟ้าแก
พอเถอะครับ
งั้นแกโดนยิ่งกว่านี้แน่
ผมจะเอาไปให้ตา ตากำลังหิว ขอบคุณครับพี่
คราวหน้าเนี่ยหนูก็อย่าไปขโมยของของคนอื่นอีกนะ ถึงแม้ว่าหนูจะขโมยเอาไปให้คุณตากินเนี่ย แต่หนูก็ไม่ควรขโมยของของคนอื่น เด็กดีอ่ะเขาไม่ขโมยของกันนะ แล้วนี่ถ้าพ่อแม่รู้เนี่ยเขาจะเสียใจนะ
แม่พัดของผมตายแล้วครับ
คุณแม่น้องชื่ออะไรนะครับ
พัดครับ
คุณพัดอยากจะให้พวกเราช่วยเหลือลูกกับพ่อที่แก่มากแล้วของเธอ เพราะคุณพัดเธอเป็นหัวหน้าครอบครัว ทำงานเลี้ยงครอบครัวอยู่คนเดียว แต่เมื่อไม่มีเธอแล้ว คนแก่ที่เจ็บป่วยกับเด็กที่ยังเล็ก จะต้องประสบกับความยากลำบากอย่างแน่นอน วิญญาณของคุณพัดจึงเป็นห่วงพวกเขา
คุณพัฒน์เนี่ยนะเคยตกเป็นผู้ต้องสงสัยคดียักยอกเงินบริษัทจริง แต่ว่าสืบไปสืบมาเนี่ยนะ ปรากฏว่าคนที่ทำก็คือลูกชายเจ้าของบริษัท
อ้าว
แต่ด้วยความที่เจ้าของบริษัทเนี่ยไม่ต้องการให้เรื่องมันฉาวโฉ่บานปลายเนี่ยนะ ก็เลยปิดเรื่องนี้เป็นความลับ แต่ข่าวที่ว่าคุณพัฒน์เนี่ยยักยอกเงินยังคงค้างคาอยู่จ้ะ
อ้าวอย่างนี้ก็ไม่ยุติธรรมสำหรับคุณพัฒน์สิ
ใช่ไม่ยุติธรรม แต่ที่แก้วสงสัยคืออะไรรู้ไหม เพื่อนแก้วบอกมาว่า มีคนรู้เรื่องนี้แค่ไม่กี่คน แต่ตอนนี้ แผนกการเงินทั้งแผนกที่โรงพยาบาลแห่งนี้รู้เรื่อง เป็นไปได้ไง
คุณผู้จัดการบอกว่า มีคนเล่าให้ฟัง
คนคนนั้นจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจาก
คุณมะนาว ล็อกอ่ะ คุณมะนาวคะ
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 อยู่ไหมคะคุณมะนาว